สวัสดีครับ แซมมาแนะนำรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะครับ เป็น รีโว่ Smart Cab 2.4E เกียร์ธรรมดานะครับ นี่คันนี้เลย ปี 2019 นะครับ หน้าล็อกโคหน้าใหม่แล้วนะครับ เลขไมล์คันนี้เพียง 60,000 เท่านั้นนะครับ เข้ามาคันนี้คันเดียวเลยนะครับ เป็นแคปแบบมีตู้ Carry Boy ให้นะครับ ตรงตู้ Carry Boy ตรงเนี้ยเราจดบันทึกลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ให้ดูครับกว้างกันก่อนนี่นะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับ เป็นตัวล็อกโคนะครับ หน้าล็อกโคแล้วนะครับ นี่ไฟหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ มาดูด้านหน้าตรงๆกันนี่นะครับ เข้ามาคันนี้คันเดียวนะครับ ตัว 2.4E ตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ปียางนะครับไหนเอ่ยยางนี่ครับ ยางสัปดาห์ที่ 28 ปี 2021 นะครับแซมพามาดูด้านท้ายกันก่อนนี่ครับ นี่นะครับ จะเป็นตู้ Carry Boy นะครับเอาไว้สำหรับขนของบรรทุกของนะครับ นี่ตัว 2.4 ตัว E นะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับจะว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวแซมเปิดภายในกันให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ มาดูสำเนาเล่มกันดีกว่านะครับ ปี 2019 นะครับ นี่ครับ เป็นกระบะบรรทุกแบบมีหลังคานะครับผมนี่คันนี้แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ นี่ภายในนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบปรับปุ่มเครื่องเสียงได้นะครับนี่ครับคันนี้เลขไมล์ 60,000 นะครับผมแซมเปิดราคา 459,000 บาทนะครับนี่ครับนี่สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับผม ดอกเบี้ยนะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.99 นะครับ ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง 84 เดือนนะครับ ดอกเบี้ย 2.99 สำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับ ผ่อนสินค้าผ่อนรถผ่อนบัตรเนี่ยภายใน 1 ปีไม่มีล่าช้านะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 นะครับ แต่ถ้าลูกค้าเกิดอยากจะซื้อเงินสดก็ราคา 459,000 บาทเลยนะครับผม เป็นรถไมล์แท้นะครับ มือเดียวไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ สามารถเช็คประวัติกับทางศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับ นี่คันนี้เลยนะครับ เข้ามาคันนี้คันเดียวนะครับ เพิ่งเข้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ สนใจก็โทรหาแซมได้นะครับ 0863543692 นะครับ อยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม